สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ครับเรียนจบการเกษตรที่เมืองไทยไปทำงานที่ซาอุแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์เงินเดือนที่กรุงเทพมหานครสุดท้ายครับเขากลับมามีความสุขบนแผ่นดินบ้านเกิดด้วยการเป็นเกษตรกรผู้ปลูกผักหวานป่า
ผักหวานป่าที่พี่ประดิษฐ์กับครอบครัวช่วยกันเก็บอยู่นี้แต่ละต้นมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีเลยนะครับบนพื้นที่กว่าสิบไร่นี้พี่ประดิษฐ์เขาก็ปลูกต้นผักหวานป่าเอาไว้กว่า หนึ่งพัน ต้นเลยทีเดียว
วันหนึ่งเก็บประมาณเท่าไหร่พี่
เอาสักยี่สิบโลสามสิบโลก็พอมั้งครับ
และเก็บทีนะก็ไม่ได้ขึ้นเก็บคนเดียวนะครับผมโอ้โหมาเป็นครอบครัวเลยครับผม
มีทีมมีทีมงานครับมีทีมงาน
โอ้โห แล้ววิธีเด็ดที่จะเลือกเก็บไปขายเนี่ยจะต้องเลือกไซส์ไหนพี่
เลือกไซส์ยาวประมาณคืบกว่าๆ แล้วใบ
คืบกว่า
ใบก็ไม่แก่มากนักถ้าใบมากเกินไปเราไม่ลิมันไม่แตกยอดให้นะ
ถ้าอย่างเงี้ยขายไม่ได้เอาไปกินได้ไหม
ได้กินได้เนี่ยอย่างเงี้ย
มียอดสั่งซื้อเข้ามาทุกวัน วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ก็เลยต้องแบ่งเก็บเป็นโซนๆ เพื่อให้ผักหวานมีเวลาแตกยอดทันสำหรับเก็บในรอบวันถัดไปนั่นเองล่ะครับ
มันเป็นการเด็ดที่ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ คิดเยอะอะกลัวเด็ดแล้วเสียไง แล้ววันหนึ่งพี่จะเก็บได้แค่กี่ต้นเนี่ย
เราเอาแค่ต้นละขีด
หนึ่งต้น หนึ่งขีด
หนึ่งขีดแต่มันกว่านะขีดสองขีดต่อต้นนะตอนเนี้ย
อย่างนี้ถึงขีดไหมเนี่ย
อ่าน่ะเกือบขีดแล้วอะ
ต้องเก็บกี่กิโล
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบโล
พี่ต้องเก็บหนึ่งร้อยต้นวันนี้
ใช่ใช่
โอ้คุณคุณพระคุณคุณพระ
ในหนึ่งปีพี่ประดิษฐ์เขาจะเก็บยอดผักหวานป่าต่อเนื่องทุกวันเป็นระยะเวลาถึงแปดเดือนเต็มหลังจากนั้นก็จะพักต้นคืองดเก็บยอดผักหวานป่าเป็นเวลาสี่เดือนด้วยกันเพื่อให้ต้นผักหวานป่าได้สะสมอาหารเลี้ยงลำต้นนั่นเองล่ะครับ
ปลูกทีเดียวนี้
เก็บได้ช่วยลูกช่วยหลานเลย
ชั่วลูกชั่วหลานครับก็ประมาณต้นหนึ่งอายุเฉลี่ยก็ประมาณเป็นร้อยร้อยสองร้อยปีอะ
โอ้ ร้อยถึงร้อยถึงสองร้อยปีครับ
นี่มันผักหวานป่าหรือเต่าเนี่ย
ผักหวานป่าครับ
สวยๆทั้งนั้นฮะรับรองว่าจะต้องหนึ่งในนี้ต้องมีของผมแน่นอน
อืม
ในนี้นะฮะ
อันนี้เป็นของน้องเบียร์
พี่รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงพี่ปักปามผมหรือเปล่า
ซึ่ง อ่าเพราะว่าเพราะว่าการเก็บผักหวานเนี่ยมันต้องไม่เกินประมาณ สองสาม นาทีเราต้องรีบกำแล้วเอาแช่น้ำแต่ถ้าเราเกินกำเกินไปปั๊บมันจะเริ่มเหี่ยวทันที
เอาเหรอ พี่รู้ได้ยังไงนี่ผมตอนเดินผมหลบแหลกเลยนะ
การปลูกผักหวานเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยถ้าเราปลูกสองเมตรคูณสองเมตรมันจะได้สี่ร้อยต้นต่อไร่แต่ตอนนี้ผมเสริมเข้าไปเป็นเมตรห้าสิบแล้วมันจะได้ถึงหกร้อยต้นต่อไร่
แล้วมันไม่แออัดเกินไปเหรอ
มันไม่แม่อาจแต่แต่
อ๋อมีมีสูงมีเตี้ย
ใช่คือแต่ระยะระยะสามเมตรยังคงไว้เราดูแล้วว่า มันขยายตัวได้ช้าเราจึงแซมต้นไปอีกระยะเมตรห้าสิบระหว่างกลางอย่างที่เห็นใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือมีขั้นเป็นต้นเล็กๆนะ
อ่า มีขั้นตรงกลางใช่
คือสูงสุดจะให้สูงแค่นี้แหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าจริงๆแบบปล่อยเขาโตไปสุดๆนี่เขาโตได้แค่ไหนต้นผักหวาน
โหเป็นสิบห้ายี่สิบเมตรเชียวแหละที่ที่เราเห็นตามป่า
คือสูงพอๆต้นมะขามเทศได้ไหม
สูงพอพอพอมะขามเทศเลยครับเราปลูก มะขามเทศก่อนสักสองปีพอมันโตพอที่จะเป็นไม้พี่เลี้ยงให้ผักหวานได้
ครับ
เราค่อยมาปลูกผักหวานอีกทีหนึ่ง
คำว่าไม้พี่เลี้ยงนี่คือประโยชน์เขายังไงฮะให้ร่มเงา
คือให้ร่มเงา
เอางั้นต้นอื่นก็ใช้ได้ดิพี่ทำไมต้องเป็นมะขามเทศอย่างเดียว
ไม้มะขามเทศมันเป็นพืชตระกูลถั่วเสร็จแล้วมันสามารถที่จะดึงไนโตรเจนไปช่วยรากผักหวานได้ซึ่งมันกระจายอยู่เต็ม เต็มพื้นดินที่เราปลูกเนี่ย
คือราก
รากผักรากมะขามเทศมะขามเทศใช่
ของต้นมะขามเทศเนี่ย จะตรึงไนโตรเจน
จะตึงไนโตรเจนไปช่วยรากผักหวานนอกจากเป็นร่มผักหวานแล้วเรายังเป็นร่มให้กับคนเก็บด้วย
ครับ เอออันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอืม
เออสำคัญ สำคัญ
รู้เทคนิคการปลูกผักหวานป่ากันแล้ว ต่อไปก็คือวิธีดูแลยอดผักหวานป่าให้สวยงามน่ารับประทานอย่างนี้ล่ะครับ ต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ พี่ประดิษฐ์
ผักหวานเนี่ยมันจะมีสารป้องกันตัวเองอ่ะจะสังเกตไหมมันไม่มีอะไรที่จะมากินใบมัน
คือไม่เห็นใบมันอีกเลย
เบียร์น้องเบียร์ลองดมดิมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวเขียว เหม็นเขียวอะ
ดมแล้วกินเลยนะ
<laughs> มันมันมันจะป้องกันของมันเองอ่ะมันจึงเป็นแบบว่าปลอดสารพิษเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ต้องฉีดอะไรเลย
เราก็ใช้แต่ปุ๋ยคอกด้วย
ยาก็ไม่ต้องฉีด ปุ๋ยก็ใส่ไม่เยอะ แล้วผักหวานป่าตั้งพันกว่าต้น จะรดน้ำยังไงไหว
ถ้าปลูกจำนวนมากเนี่ยเราไม่มีปัญญาที่จะไปรดน้ำให้มันได้ทีละต้น
จริงครับผม
เราต้องเดินท่อน้ำท่ออะไรไว้สำหรับปลูกให้เขาตั้งตัวได้ก่อน พอตอนนี้ผมให้น้ำเดือนละครั้งเอง
พี่แรงน้ำมากเลยอะ
เนี่ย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 แม้เปิดท่อ
แรงน้ำใจกับผักหวานเหลือเกินเดือนละครั้ง
เขาไม่ชอบน้ำเยอะ
การปลูกผักหวานเนี่ยไม่ได้ปลูกง่ายๆนะถึงแม้จะอยู่ในถุงดำ
ไม่ได้ปลูก ใช่มีวิธีการปลูกและการระมัดระวังในระยะแรกซึ่งสำคัญมาก
พี่ประดิษฐ์พาผมไปดูหน่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราพาขึ้นไปปลูกกัน
ก่อนจะไปปลูกผักหวานป่าก็ต้องมารู้จักวิธีการเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์และพร้อมจะนำไปปลูกกันก่อนนะครับ
นี่ขึ้นมาใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ยขนาดนี้
ครับประมาณ ไม่นานครับประมาณ สองถึงสาม เดือนก็ขึ้นนะครับเราเลือกต้นที่มันแข็งแรงแล้วก็อวบ ตรงโคนมันจะอวบมาก
โคนอวบๆหน่อย
ครับแล้วมีก็มีใบอย่างน้อย สามสี่ ใบ ต้นกล้าผักหวานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกดีสมบูรณ์ดีเราก็ไปปลูกมันก็จะตั้งตัวได้เร็วนะครับ
ได้กล้าผักหวานมาแล้วเลือกทำเลเหมาะๆใต้ต้นมะขามเทศนี่ล่ะครับ
อ่ามีคนละอันเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะปลูกคนละต้นเนาะ
ได้ครับพี่
เป็น
บริเวณที่ปลูกคือต้องเลือกยังไงครับ
ต้องเลือกมีร่มลำไรนะครับแบบนี้มีไม้มะขามเทศเป็นหลัก
อ๋อ
ขุดหลุมไม่ต้องกว้างมากลึกเท่ากับความยาวของถุงเพาะกล้าขั้นตอนนี้ต้องระวังเป็นพิเศษครับห้ามทำให้รากผักหวานป่าขาดเด็ดขาด
ดินในถุงเนี้ย
ห้ามแตกใช่ตอนตอนปลูกเนี่ย
ห้ามแตกเลย โอ้รากโอ้โหยิบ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 เลยนะ
เห็นไหมเห็นรากเขาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรากเขา
โอ้ตรงนี้สำคัญมาก
สำคัญสำคัญ
ผสมปุ๋ยคอก สองถึงสาม กำมือแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันวางกล้าผักหวานป่าให้ตรงกลบดินรอบโคนถุงให้แน่นแล้วค่อยๆดึงถุงพลาสติกออกเบาๆเห็นวิธีปลูกผักหวานป่าจะจะกันอย่างนี้แล้วผมชักร้อนวิชาแล้วล่ะครับขอลองปลูกบ้างสักต้นจะเป็นไรไป
เอาละครับผมขออนุญาตรดน้ำนะจ๊ะ โตเร็วๆนะ
เอาใบไม้เก็บไป
นอกจากเพาะต้นกล้าแล้วอีกวิธีหนึ่งที่พี่ประดิษฐ์ใช้ขยายพันธุ์ผักหวานป่าก็คือการตอนกิ่งครับซึ่งขั้นตอนก็เหมือนกับการตอนกิ่งมะม่วงหรือมะนาวนั่นเองล่ะครับ
ข้อดีของการตอนก็คือให้ผลผลิตได้เร็วแค่ปีเดียวเก็บผลผลิตได้แล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าเป็นผักหวานปลูกด้วยเม็ดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามปีขึ้นไป
สามปี
ผักหวานป่ายอดอวบอวบบรรจุในถุงเรียบร้อยอย่างนี้จะส่งไปขายที่ไหนกันล่ะครับพี่
ตลาดส่วนใหญ่แล้วเราก็จะส่งไปกับพร้อมกับ ดอกเห็ดของเราที่เราทำฟาร์มเห็ดด้วยนะฮะเราทำฟาร์มเห็ดเราก็ส่งไปกับแม่ค้าผักหวานป่า
อืมครับ ครับ
กับดอกเห็ดเอาไปแกงร่วมกันพอดีครับ
เห็ดก็คือเห็ด
เห็ดขอนดำครับส่วนใหญ่แล้วแม่ค้าก็บอกว่าถ้า
ขอนดำ
เอาผักหวานไปไม่มีเห็ดมันก็ขายไม่ค่อยดี
มันขาด
อ่ามันมันขาด
มันขาด กิโลละ
ตอนนี้ราคาส่งราคาส่งอยู่ที่เก้าสิบบาทช่วงที่มันแพงที่สุดก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่
หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นหมายถึงช่วงที่
กิโลละเนี่ยนะ
ผักหวานออกใหม่ๆแล้วก็ไข่มดแดงออกมกรากุมภาเนี่ยจะจะไข่มดแดงเริ่มออกผักหวานเราก็จะราคาพีคขึ้นเยอะเลย
ก็คือมกรา นับจากนี้ไปคิดว่า ทิศทางเป็นไง
ผมว่า ถ้าหากว่าคนยังนิยมบริโภคผักอินทรีย์นะครับนับวัน ผักหวานป่าก็ถือว่าเป็นผักอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ปลอดสารพิษโดยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงทำให้คนนิยมบริโภคผักหวานป่าขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าไม่มีสารเคมีนั่นแหละแล้วตลาดมันก็จะสามารถขยายไปเรื่อยๆ การทำเกษตรตอนนี้เราต้องทำแบบผสมผสานอย่าทำอย่างเดียวนะครับ
อืม
เมื่อเราหยุดเก็บผักหวานป่าสี่เดือนถ้าเราไม่มีอาชีพอื่นเสริมอย่างอย่างตอนนี้เรามีฟาร์มเราเนี่ยที่ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริด้วย
ครับ
เราก็มีฟาร์มเห็ดเสริมอยู่
ครับ
เห็ดเราก็เก็บทุกวันเราสลับมาให้มันหมุนเวียนกันอย่างนี้แหละเราแบ่งเวลาแบ่งอะไรให้มันได้
คือปลูกให้หลากหลายและจัดการเวลาให้ดี
ครับ ครับนอกจากนั้นเราก็ยังทำไร่อ้อยไปด้วยอย่างที่เห็นนะครับ
อืมอืม
เรากำลังปลูกอ้อยเพื่อผสมผสาน การทำเกษตรเชิงเดียวทุกวันนี้อยู่ยากแล้วครับ ต้องทำสองอย่างสามอย่างขึ้นไป
อืม
แต่ทำเพื่อให้มันได้เงินทุกวันนะครับเราไม่จำเป็นต้องทำให้มัน รวยภายในวันเดียวนะครับเราค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้ ชีวิต ที่เราอยู่แบบพอเพียงเนี่ยสามารถที่จะอยู่ชนบทได้แบบสบายใจโดยไม่ต้องหันสู่กลับไปสู่กรุงเทพเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว <laughs> จริงๆนะนี่ความคิดของผมมันเป็นอย่างนั้น
ในที่สุดครับพี่ประดิษฐ์เนตรสว่างก็พบความสุขที่ลงตัวตามแบบฉบับความพอเพียงของตัวเองและพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่สนใจทุกคนเลยล่ะครับนี่ล่ะครับคุณสมบัติของเกษตรไทยไอดอลของเราล่ะครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่ประดิษฐ์เนตรสว่างคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ